จัดกระบะแคปแต่งซิ่งผ่อนหลักพันไมล์หลักหมื่นกับ All New D-Max เครื่อง 1.9 S ปี 2022 ผ่อนค่างวดเพียงหลักพันประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ออกรถวันนี้น้องแป๊บจัดโปรโมชั่นเต็มๆไปให้เลยจ้า สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยวันนี้แป๊บอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบิน จัด All New D-Max หน้าหล่อปีใหม่ไมล์น้อยมาให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหาตัวนี้ต้องรีบจัดทรงลงล้อมาให้ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดรอบคันในคลิปนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าแบบพลิกโลกนะ กระจังหน้าสีดำตัดด้วยสีเทาอ่อนๆ สภาพสวยงามมากมาพร้อมกับไฟหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้าฮาโลเจน กรอบไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะ ไฟเลี้ยวต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ ตัวรถมาพร้อมกับสีขาวเดิมโรงงานแต่งซิ่งหล่อแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีความไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สมาให้ด้วยนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันหล่อก่อนเลยนะคะ ตัวนี้แป๊บจัดมาให้ด้วยล้อแม็กเวลทั้ง 4 ล้อ ได้ยางปีใหม่ ตัวนี้ได้ยาง 22255/50 R18 นะ ตัวขอบยาง 18 สภาพสวยได้ยางปีใหม่มาให้ทั้ง 4 ล้อนะคะ แต่งซิ่งสาวๆเหลียวมองกันแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้ ในส่วนของตัวด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะอยู่ที่กระพุ้งแก้มมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์นะคะ Space Cab มาให้ ในส่วนของตัวกระจกก็จะเป็นสีขาวเดิมโรงงานที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดแต่งหล่อมาให้ด้วยนะคะ เบ้ามือจับเป็นสีดำครอบด้วยนี่เลยนะคะ โครเมียมนะคะ สวยๆเลยลูกค้าจ๋า เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านในตัวนี้เปิดแคปได้กว้างนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้า เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวความเดิมของตัวรถนะแบบขออนุญาตแกะรายละเอียดเม็ดอาร์คให้ชมนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยนี่เลยนะเรียงตัวกันสวยงามมากๆ และในส่วนของตัวกระบะแคปด้านหลังก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวน็อตกันบ้างนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนมาเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยเดิม เปิดกระบะแคปได้กว้าง เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าภายในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวน็อตกันอีกนิดนึงนะคะ ตรงบานประตูกันบ้างนะคะ ตัวนี้น็อตสวยเดิมไม่มีรอยขันรอยแกะรอยถอดหรือรอยเปลี่ยนมานะคะ บานประตูเป็นสีดำกระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ สภาพด้านข้างก็อย่างที่บอกเลยนะ สวยงามโดดเด่นโฉบเฉี่ยวนะคะ สันคมต่างๆตัวนี้นะคะ ล้อจัดมาให้ทั้ง 4 ล้อด้วยล้อแม็กเวลคันนี้ติดสติกเกอร์หล่อๆ All New D-Max มาให้ด้วย เดี๋ยวตามแป๊บมาชมด้านหลังของตัวน้องกันต่อเลยนะคะวัยรุ่น All New ไม่ควรพลาดตัวนี้ จัดทรงลงล้อไม่พอเราแต่งท่อซิ่งมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวเหล็กค้ำหลบป้ายแป๊บก็ใส่แต่งหล่อมาให้ ในส่วนของตัวไฟท้ายด้านหลังนะคะก็ยังคงสภาพสวยเดิมใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวไฟต่างๆ ตัวเบ้ามือจับก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำตัวนี้มีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อย เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของตัวน็อตด้านหลังก็ยังสวยเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังคงเดิมนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยว ยังคงสภาพสวยเดิม ไม่มีรอยชำรุดรอยแตกร้าวนะคะ สวยงามมาก เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังตามหาตัว All New D-Max สภาพสวยๆนะคะ มาจัดตัวนี้ได้เลยปี 2022 นะคะ สภาพสวย อ่ะเดี๋ยวเปิดอีกฝั่งหนึ่งให้ชมนะคะ รายละเอียดด้านใน ตัวนี้ก็เปิดแคปได้ทั้งสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวแผงประตูนะคะ อีกฝั่งหนึ่งตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนะคะ สีเดิมลูกค้าจ๋าเป็นสีขาวไม่มีรอยเก็บสีเก็บงานมานะคะ ตัวนี้ รายละเอียดตัวรถเดิมๆเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตให้ชมในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์กันอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์กลมสวย เรียงตัวกันสวยงามมากๆนะคะอ่ะอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดด้านใน ด้านหลังมาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะคะ สภาพสวยๆ พื้นพรมต่างๆ สะอาดสะอ้านนะคะ ตัวนี้นั่งได้หลายท่านเลยประมาณ 3 ท่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้าง ตัวนี้ปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock มีมาให้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวน็อตนะคะ ตรงแผงประตูฝั่งคนขับก็ยังสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนมานะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตขึ้นไปด้านบนกันนิดนึงนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะมี SRS Airbag คู่หน้า เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาตัว All New D-Max เลขไมล์เพียงหลักหมื่นมาจัดตัวนี้ได้เลย เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 6734 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้งานน้อยอยู่นะคะ มาพร้อมกับตัววัด boost มาให้เรียบร้อยด้วยนะ แต่งซิ่งจัดทรงมาให้ครบครันตัวนี้นะคะ ในส่วนของตัวคอนโทรลด้านหน้าก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนตัวนี้ใส่ช่อง CD ได้ FM ได้ มีช่องเสียบ USB มาให้ ช่องเสียบหูฟังมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะใส่ของให้ ในส่วนของตัวระบบแอร์นะคะ ก็ปรับแบบอนาล็อกได้เลยนะคะ ปรับความเย็นได้ ปรับทิศทางได้เลย มี power outlet มาให้เรียบร้อย ที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับเกียร์ manual มาให้ 6 สปีดแล้วนะคะ ตัวด้านข้างก็จะมีในส่วนของตัวช่องวางแก้วมาให้นะคะ แล้วก็มีเก๊ะด้านข้างมาให้เรียบร้อย ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆเลยนะคะ ตัวม่านบังแดดมีมาให้ครบทั้งสองฝั่งนะคะ สภาพสวยๆ ในส่วนของตัวกระจกมองหลังก็ยังคงสภาพสวยตัวไฟด้านหลังนะคะ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติ ตัวฝ้าต่างๆ ก็ยังคงสวยเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียด กันต่อที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ ใครตามหา All New D-Max นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ คลิปนี้ หล่อๆ นานทีจะมีเข้ามาวันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ เอาใจวัยรุ่นสาย All New กันเลยจ้าอ่ะเดี๋ยวนะคะนำไปให้ชมรายละเอียดตัวห้องเครื่อง ตัวรถไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยลูกค้า น้องเพิ่งสปาแล้วมาจอดให้ชมกันแบบรีวิวด่วนกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะ4สูบ 16 วาล์วเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้สภาพห้องเครื่องสวยเดิมอยู่นะคะ ลูกค้าจ๋าในส่วนของตัวคานหน้า ตัวน็อตต่างๆ ให้ชมตัวน็อตนะคะไม่มีรอยถอดมานะคะ ตัวนี้ตรวจสอบแผ่นเพจได้เลยนะ แผ่นเพจเดิมๆนะ รหัสเครื่องยนต์ RZ4 ETC นะคะ ตัวนี้เป็นโมเดลปี 2022 ตัวน็อตต่างๆ ไล่ไปเลยนะคะ น็อตต่างๆ ฝากระโปรงต่างๆ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยเปลี่ยนมาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋านี่ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ด้านบน ตัวน็อตด้วยนะคะ ยังคงสภาพสวยเดิม เดี๋ยวมาดูฝั่งขวากันต่อนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ตัวน็อตด้านบน ตัวน็อตด้านล่างนะคะ คือยังคงสภาพสวยเดิมนะคะ ตัวนี้มีอาร์ตแต้มสีมีมาให้ ก่อนออกรถแป๊บมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้ด้วยนะคะ มากกว่า 30 รายการกันเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ให้กำลัง 150 แรงม้านะคะ เป็นเครื่องประหยัดน้ำมันเครื่อง 1.9 นะคะ ใครที่สนใจสาย All New D-Max นะคะ แต่งซิ่งไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ จัดทรงลงล้อท่อซิ่งมาให้ ที่สำคัญใส่ล้อแม็กเวลหล่อๆ มาให้ด้วย เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะกำลังตามหากระบะแคปตัว All New ตัวนี้เป็น ISUZU DMAX 1.9S ปี 2022 เลขไมล์เพียงหลักหมื่น จัดราคามาให้เพียงแค่ราคา 449,000 บาทเท่านั้น ผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 7,000 บาทตลอดสัญญาผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดนะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นค่ะฟรียาวไปอีก 90 วันลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคก็สามารถมาจัดคันนี้ได้เลยแป๊บมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่นะคะสนใจคันนี้นะคะหากสนใจก็ติดต่อแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะอยากได้ All New D-Max เป็นเจ้าข้าวเจ้าของรีบจับจองกับแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงก็จะมือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย